สวัสดีครับ คลิปนี้เราอยู่กับเซิร์ฟ Legend Roleplay ครับ เซิร์ฟนี้เล่นฟรีครับ เป็นเซิร์ฟ mod ด้วยนะครับ เล่นผ่าน launcher ทั้ง พี ซี มือถือ คนเล่นมากกว่า สองร้อยห้าสิบ บวกเลยทีเดียวเชียวนะครับ คนอย่างเยอะนะ แล้วก็ในเซิร์ฟนี้กิจกรรมโคตรเยอะนะในคลิปนี้ เดี๋ยวจะพาไปทัวร์กันนะครับ ส่วนวิธีการเข้าเล่นง่ายมากนะครับ โหลดเกมเข้าเครื่องก่อนนะ แล้วก็เข้าไปสมัครตัวนะครับ พอสมัครเสร็จนะครับ เข้าไปใน Discord นะครับ มันจะมีห้องยืนยันอยู่นะครับ กดยืนยันตรงนั้นนะครับ มันจะมีคำว่ารับ whitelist นะครับ แล้วก็เอาชื่อที่เราเพิ่งไปสมัครนะครับ มาใส่นะครับ ใส่เสร็จก็เข้าเกมเล่นได้เลยนะครับ และสำหรับเด็กใหม่นะครับ เข้ามาครั้งแรกมารับของรางวัลเด็กใหม่ตรงนี้นะครับ และตัวเกมก็จะให้ quest แรกเราเลยนะครับ ก็คือการสอบใบขับขี่ครับ กดตกลง warp ไปยังจุดสอบใบขับขี่ทันทีนะครับ ในเซิร์ฟนี้เล่นง่ายนะครับ เพราะว่าไม่ต้องขับรถไปเองนะครับ ไม่ต้องเหนื่อยเนาะ พอเราเข้ามาแล้วครับ กดเริ่มสมัครใบขับขี่เนาะ นี่เริ่มสอบนะครับ เราก็จะได้มาขับจักรยานเล่นอยู่บนภูเขาตรงนี้นะครับ ก็คือถ้าเราสอบเสร็จเราก็จะ warp กลับไปยังจุดเกิดนั่นเองครับ โคตรง่ายเลยนะครับ เซิร์ฟนี้โคตรเฟี้ยวเลยแหละนะครับ แล้วก็ในเซิร์ฟนี้นะครับ ก็จะมีกิจกรรม boost Discord ด้วยนะครับสำหรับคนที่ช่วย boost Discord นะครับ หนึ่งเม็ดแจกกาชา สิบห้า ลูกนะครับ สอง เม็ดแจกกาชา สามสิบ ลูกไปเลยนะครับ หนึ่ง ไอ ดี boost ได้ สอง ครั้งนะครับ แล้วก็จำกัดจำนวน หนึ่ง ดิสต่อคนเท่านั้นนะครับ และพอเราสอบเสร็จแล้วก็จะกลับมาที่จุดเกิดแบบนี้เลยนะครับ ง่ายปะทุกคนนะ นี่ก็ต้องสอบกันเกียนด้วยนะครับ แล้วก็ตรงนี้จะมีระบบ Battle Pass ด้วยนะครับ อย่างกับ Free Fire เลยทีเดียวเชียวนะครับ ก็คือสำหรับคนที่มี Battle Pass นะครับ จำเป็นจะต้องมี วี ไอ พี สอง ก่อนนะครับ นี่ของที่แจกนะครับ มีตามนี้เลยนะครับ เป็นตามเลเวลนะครับ ก็คือถ้าเราเล่นไปถึงเลเวลตามนี้นะครับ เราก็จะได้ของตามนั้นเลยนะครับ อย่างเฟี้ยวเลยนะ นี่เลเวล สามสิบ ได้ชุดแฟชั่นนะครับ สี่สิบห้า ได้เป็นน้องวัวด้วย และในเซิร์ฟนี้มีกิจกรรมสงกรานต์ด้วยนะครับ กิจกรรมสงกรานต์แจกแฟชั่นฟรีด้วยนะครับ ก็คือแค่เราไปทำงานขาวนะ มันก็จะมีของอีเวนต์ให้เก็บนะครับ นี่เก็บครบ แล้วก็มาแลกตรงนี้แหละนะครับ ง่ายๆนะ ผมก็เห็นคนในเซิร์ฟใส่กันเยอะอยู่นะ น่าจะหาง่ายเหมือนกันครับ ก็จะมีผู้หญิงกับผู้ชายนะครับ ให้เราแลกนะ แล้วก็จะมีลานกิจกรรมตรงนี้ด้วยนะครับ มาถ่ายรูปเล่นอะไรต่างๆได้หมดเลยนะครับ นี่ก็สวยดีนะ มีถังน้ำด้วยนะครับ ทุกคนนะ แล้วก็ต่อไปครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูเลเบลเลยแล้วกันนะครับ นี่เลเบลมังกรแดงไฟครับ นี่ <laughs> ตั้งชื่อได้ไงนะตั้งเอาเองเมื่อกี้เลยนะครับ <laughs> นี่ ตรงนี้ครับก็จะมีจุด craft ของต่างๆนั่นเองเนาะนี่ก็จะเป็น craft อาวุธในเซิร์ฟนะครับเป็นเซิร์ฟ mod นะก็จะเฟี้ยวๆแบบนี้เลยนะครับมีดาบด้วยวะเฮ้ย <laughs> เป็นยังไงวะนี่อยาก craft ดูเหมือนกันนะครับนี่แล้วก็มีหลายจุดเลยนะครับด้านในนะแล้วก็จะมีของจิปาถะต่างๆนะให้เรา craft นะครับมีเกาะมียาต่างๆนะครับนี่แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีตู้เซฟนะแต่ว่าต้องมีกุญแจก่อนเนาะถึงจะไขได้นะครับนี่แล้วก็ด้านนอกตรงนี้ครับก็มีคนอยู่พลุกพล่านเลยทีเดียวเชียวนะครับนี่ตรงนี้ก็มีของต่างๆให้เราช็อปด้วยนะครับและสำหรับเด็กใหม่นะครับได้รับของโคตรเยอะเลยนะครับบอกเลยว่าแน่นกระเป๋าแบบจุกๆเลยทีเดียวเชียวเนาะแล้วก็ในเซิร์ฟนี้คนเยอะนะครับไปที่ไหนก็มีแต่คนนะครับนี่ไม่น่าจะมีแมวเนาะว่าไปนั่นนะครับทุกคนนะตอนนี้ผมอยู่ที่งานเก็บ แอปเปิล นะครับแล้วก็ในเซิร์ฟนี้นะครับก็มีระบบ auto ด้วยนะครับกดที่เดียวไปเยี่ยวห้องน้ำได้สิบครั้งนะครับทุกคนนะก็คือมันเล่นให้เราเองแบบอัตโนมัตินั่นเองครับนี่ง่ายจัดง่ายจัดนะครับและที่สำคัญนั้นในเซิร์ฟนี้นะครับเราเล่นงานขาวเล่นไปเรื่อยๆนะมันจะมีของ drop ให้เราด้วยนะครับจะเป็นเหมือนกิจกรรมอีเวนต์นะครับยิ่งฟาร์มยิ่งได้ของแฟชั่นสงกรานต์นะครับเดี๋ยวค่อยพาไปแลกแล้วกันนะครับว่ามีอะไรน่าสนใจบ้างนะครับ spoil เลยแล้วกันนะมีปืนสงกรานต์นะครับทุกคนนะแล้วก็มีเหมือนเออดอกไม้ติดหัวนะครับไม่รู้เขาเรียกว่าอะไรนะหมวกดอกไม้เนาะอืมเดี๋ยวค่อยดูแล้วกันนะครับนี่ลองมาเล่นดูนะคนเยอะไม่เหงาแน่นอนนะครับและต่อไปครับเดี๋ยวพามาดูงานแล้วกันนะครับเพราะว่าเป็นเซิร์ฟแนว roleplay นะครับชื่อก็บอกนะ Legend Roleplay นะครับก็เน้นแบบแนวชีวิตจริงนะครับก็ทำงานฟาร์มกันไปนะครับนี่งานนี้ก็เป็นงานเก็บกุ้ง lobster นะครับทุกคนนะตัวเบ้อเร่อเลยทีเดียวเชียวนะครับยัดเข้าหม้อไม่น่าได้นะครับนี่อันนี้แหละนะแฟชั่นที่ว่าไปนะครับนี่เขาใส่ให้ดูเลยนะครับก็จะเป็นแฟชั่นปืนฉีดน้ำเนาะติดหลังแบบนี้เลยนะครับนี่ก็เฟี้ยวดีนะครับอืมก็ประมาณนั้นนะไม่แบกกระเป๋าครับสมัยนี้แบกปืนฉีดน้ำแทนโอ้ดูดิพี่คนนี้ของครบเลยนะครับก็คือมีหมวกดอกไม้ด้วยนะครับแล้วก็ปืนฉีดน้ำด้วยเนาะเหมือนแกจะเจ็บอยู่นะครับเมื่อกี้ก็เป็นหมอผู้หญิงนะครับเสียงแจ๋วๆเลยทีเดียวเชียวนะครับนี่ก็ลองมาเล่นดูนะผู้หญิงเล่นเยอะครับเซิร์ฟนี้ไปกันต่อครับทุกคนงานนี้ก็จะเป็นงานเก็บน้ำผึ้งนะครับนี่โมเดลแบบสวยๆเลยนะครับมีสาวกำน้ำผึ้งไว้ด้วยนะครับไม่ใช่ดิแกกอดโอ่งอยู่นะครับ <laughs> เฮ้ยสงกรานต์ก็เข้ากับธีมเหมือนกันนะครับเนี่ยนี่คนเล่นนะครับเปิดโชว์หน่อยแล้วกันนะตอนนี้สองร้อยสามสิบสามคนนะครับนี่ถ้าดึกๆน่าจะเยอะกว่านี้เนาะแล้วก็ในเซิร์ฟนี้นะครับอ่าไองานเก็บน้ำผึ้งนี้นะครับจะเก็บได้ประมาณสักห้าสิบนะพอครบห้าสิบแล้วนะครับต้นไม้มันก็จะแตกเหมือนเมื่อกี้แหละนะแต่ว่า เออแต่ว่านะมันก็จะเกิดขึ้นมาใหม่นะครับนี่ summon summon นะครับอย่างกับไพ่ยูกินี่ก็จะประมาณนั้นนะครับลองมาเล่นดูนะครับนี่คนเล่นทุกจุดเลยทีเดียวเชียวไปกันต่อครับทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่งานเก็บข้าวนะครับแบบนี้เลยนะดูดิขนาดงานเก็บข้าวยังมีคนอยู่เลยนะครับโอ้โหคนอย่างเยอะนะครับเซิร์ฟนี้แล้วก็ทุกคนได้สังเกตป่ะตรงมุมซ้ายล่างนะมันจะมีเหมือนแผนที่นะครับนั่นเลยนะครับไม่ต้องเปิด จี พี เอส ก็ได้นะครับขับไปตามจุดนะครับก็จะมีบอกเลยนะครับว่าแต่ละงานมันอยู่ที่ไหนบ้างนะครับไปกันต่อครับทุกคนของเขาเยอะจริงนะครับในเซิร์ฟนี้นะครับในคลิปนี้ก็จะเน้นประมาณสักพวกงานต่างๆนะเพราะว่าเป็นแนวแบบ roleplay เนาะนี่แล้วก็คนเขาก็ตั้งใจเล่นนะครับนี่หลายคนอยากเล่นแบบแนวฟาร์มงานนะก็แนะนำเซิร์ฟนี้เลยนะครับงานที่ผมเล่นอยู่ตอนนี้ครับก็คืองานปลูกต้นกระหล่ำนะครับนี่ปลูกต้นกระหล่ำนะไม่ใช่ดูดกระหล่ำไม่ใช่อย่างนั้นนะครับทุกคนนะนี่งานปลูกกระหล่ำปลีครับทุกคนนะแบบนี้ก็มีด้วยนะครับปลูกกด N เลยนะครับไม่ต้องไปซื้ออะไรนะครับแล้วก็รอสิบนาทีนะครับไปที่อื่นก่อนก็ได้เดี๋ยวค่อยมาเก็บก็ได้นะครับงานนี้และงานต่อไปครับเป็นงานยอดฮิตเลยก็ว่าได้นะครับนี่แต่ว่าในเซิร์ฟนี้นะครับจะแปลกไปนิดนึงนะครับก็คืองานเก็บซากรถนะครับทุกคนนะแต่ว่าจะไม่ใช่ว่าวิ่งเข้ามาแล้วก็เก็บซากรถแบบง่ายๆเลยนะครับในเซิร์ฟนี้เขาจะขับรถตามจุดไปนะครับแบบนี้เลยนะแล้วเราก็มาทุบซากรถตามเมืองนั่นเองครับนี่จะได้ไม่เบื่อเนาะนี่สำหรับคนที่อยากจะขับรถเล่นนะครับแล้วก็ทำงานไปด้วยนะครับเซิร์ฟนี้ก็มีงานแบบนั้นเหมือนกันนะครับนี่แต่จะทิ้งรถแบบนี้แล้วกันนะ <laughs> แหม่ไม่เสียดายรถเลยทีเดียวเชียวนี่ก็ทำไปเรื่อยๆนะครับงานนี้ก็เป็นอีกงานหนึ่งที่น่าเล่นนะครับสำหรับคนที่ชอบขับรถนะต่อไปครับทุกคนเป็นงานตกปลานะครับในเซิร์ฟนี้ต้องเข้าไปในกระเป๋าก่อนนะครับแล้วก็ค่อยเอาปลาออกมาไม่ใช่ดิค่อยใช้เบ็ดนะครับทุกคนนะคลิกขวากดใช้เบ็ดครับแล้วก็กดมินิเกมนิดหนึ่งนะครับถึงจะตกได้แบบนี้นะนี่กดไปครับแล้วเราก็จะตกนะถ้าเรากดถูกนะครับถ้าผิดก็ต้องเปิดกระเป๋าใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับเป็นงานตกปลานะคนก็เล่นเยอะอยู่นะด้านล่างก็ตึมเลยทีเดียวเชียวนะครับและสำหรับใครที่กำลังหาเซิร์ฟเล่นอยู่ลองเข้ามาเล่นในเซิร์ฟนี้ดูได้นะครับอย่าลืมนะวิธีสมัครนะครับต้องไปสมัครในเกมก่อนนะครับแล้วก็เอาชื่อมาใส่ใน Discord นะมันจะมีห้องยืนยันอยู่นะครับในห้องยืนยันตรงนั้นมันจะมีคำว่ารับ whitelist อยู่นะครับกดรับ whitelist เอาชื่อไปใส่แค่นั้นเลยนะครับง่ายๆนะครับทุกคนนะก็เข้ามาเล่นกันเยอะๆนะครับสวัสดีครับผม